นี่คือฮ้านกะเพราที่แท้ทรู แท้ทรูจังใด มาเบิงมาเบิง ถ้าเป็นผัดกะเพราแท้ๆจะต้องใส่แค่พริกกระเทียมและก็ใบกะเพรา โดยที่บ่มีถั่วฝักยาวหอมบัวใหญ่และกะกะรสใส่ลงไป และที่สำคัญจะต้องผัดด้วยไฟแฮงและใช้เวลาสั้นในการผัด เพื่อเฮ็ดให้ผัดกะเพรามีกลิ่นหอมและสีสันของใบกะเพราก็ยังเขียวงามอยู่คือเก่า และฮ้านนี้ก็เฮ็ดได้ตรงตามสูตรเป๊ะๆและที่สำคัญรสชาติดีทุกเมนู บ่ว่าจะเป็นกะเพราปลาหมึก กะเพราเสือ กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูสับ แม้กระทั่งมาม่าผัดขี้เมา สปาเกตตี้พริกแห้งเบคอน ปลาหมึกผัดไข่เค็ม หมูกรอบผัดพริกเกลือ หมูทอดกระเทียม กุ้งทอดกระเทียม ต้มยำกุ้ง และกะต้มแซ่บ แต่ละเมนูที่เอ่ยมารสชาติดีเด็ดเผ็ดแซ่บถึงใจ นักเลงต่อนไปลองซิมมาแล้วก็เลยอยากมาบอกต่อ และที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแต่ สามสิบพัน กีบเท่านั้น ขอแนะนำเด้อ ฮ้านเดอะกะเพราตั้งอยู่บ้านฮ่องไก่แก้ว เปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ เวลา เก้าโมงเช้าจนฮอด แปดโมงแลง ฮ้านเดอะกะเพราจะติดกับฮ้านทีแมน หรือว่าตรงกันข้ามกับฮ้านบูซิด
Fendi and Madonna, Karen, they be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, I E S, and they say they love my ass. And seven G's to religion, I see no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love.